สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับหุ้นนะครับ หรือว่าตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่ขึ้นลงรุนแรงและมีผลประโยชน์กับประเทศชาติและนักลงทุนกันอย่างไรนะครับ จากภาพนี้ครับ ผมจะให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นภาพหลังมีการปฏิวัติในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสิบสี่ นะครับ จากภาพนี้ท่านสังเกตนะครับ ก่อนทำการปฏิวัติตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะมีกราฟที่ไซด์เวย์นะครับ ขึ้นลงธรรมดานะครับ แต่พอหลังทำการปฏิวัติแล้ว ตลาดหุ้นไทยลงอย่างรุนแรงนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ เจ้าหุ้นตัวนี้ครับ ปตท.สผ.นะครับ หลังปฏิวัติแค่หุ้น ปตท.สผ.ตัวเดียวนะครับ ลงมากว่า ห้าแสนล้านบาทนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ และ สองแสนล้านบาทขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับ นี่ครับ หลังทำการปฏิวัติ ตลาดหุ้นไทย ลงรุนแรงแล้วก็ขึ้นนะครับ ถามว่าที่ผมเคยพูดไปนะครับ ว่าตลาดหุ้นไทยคือเครื่องมือสังหารเม็ดเงิน จากผืนแผ่นดินไทย หรือจากนักลงทุน ไทยทั่วประเทศไทย ซึ่งก็คือกลุ่มแมงเม่า หรือกลุ่มนักลงทุนซึ่งไม่รู้อิโนอิเน่นะครับ อาจจะมีหุ้นปตท.สผ.อยู่แล้ว หรือเข้าไปซื้อเก็บไว้โดยการเชิญชวนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและกลุ่มโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ และทำให้ต้องสูญเสียเม็ดเงินไปกว่า ห้าแสนล้านบาท เฉพาะหุ้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ และในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในหุ้นของร้อยตัวนะครับ จะเป็นเงินเท่าไหร่ครับผม แล้วมันมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ร้อยตัวเป็นตัวหลักๆที่ที่เชิญชวนกันเข้าไปเล่นกันนะครับ หลังทำการปฏิวัติ หุ้นตัวนี้ลงรุนแรง แล้วก็ขึ้นมารุนแรงนะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับ และถามว่าต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นลงรุนแรงอีกต่อไปหรือเปล่า ตลาดหุ้นไทยจะเป็นเครื่องมือสังหารในการล่าเม็ดเงินจากผืนแผ่นดินไทยจากนักลงทุนทั่วประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นี่ ผมเคยเรียนให้ทุกท่านทราบไปแล้วนะครับ ว่าผมเคยมีแผนผังตัวนี้ครับผมนี่ครับแผนผังที่ผมโชว์ไปในคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าปตท.สผ.ลงในปี สองพันสิบห้า จากเลขแปด คือวงรอบดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในเรือนชะตาที่เป็นเลขคู่ของตลาดหุ้นไทย เลขเก้า วงรอบดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนชะตาที่เป็นเลขคี่นะครับของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้หุ้นปตท.สผ.หนึ่งในร้อยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขึ้นลงรุนแรงตามเซ็ตนะครับ ท่านที่เข้ามาเรียนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จากภาพนี้นะครับบรรทัดด้านล่างครับ งานสอนของผมราคาระดับหนึ่งล้านบาท ต้องการสอนคนที่พิเศษเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วผมผมบอกท่านได้เลยนะครับว่า มาจนถึงวันนี้ผมก็ก้าวขึ้นสู่จุดสุดยอดของวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนในการคำนวณเวลาขึ้นและลงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้แล้วนะครับ เลยเปิดสอนให้กับบุคคลที่พิเศษเท่านั้นนะครับ ในราคาหนึ่งล้านบาทนะครับ ท่านที่อยู่ในองค์กรนะครับน่าเรียนครับโบรกเกอร์ หมู่คณะ สื่อหรือกองทุนน่าเรียนครับผมน่าเรียนคุ้มสุดคุ้มครับท่านสามารถนำนำแผนผัง วงรอบดาวพฤหัสบดี ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สองพันสิบเจ็ด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หุ้นทุกตัวในเซ็ตร้อย นำไปใช้ประโยชน์ นำไป เป็นข้อมูลให้กับนักลงทุนในโบรกเกอร์ของท่านได้ในองค์กรของท่านได้ครับผมหรือท่านเป็นนักลงทุนระดับบิ๊กระดับใหญ่ซึ่งเล่นหุ้นไม่น้อยกว่าร้อยล้านสองร้อยล้านหรืออะไรต่างๆท่านได้แผนผังหรือท่านได้เรียนวิชานี้ไปท่านสามารถที่จะ control หรือทำเงินในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้อย่างคุ้มค่ามากมายมหาศาลเลยนะครับ นะอันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ มีกำลังมาเรียนก็มาเรียนกันเถอะครับวิชานี้สอนให้กับบุคคลที่เป็น ระดับจริงๆนะครับเป็นบุคคลที่พิเศษจริงๆนะครับจากภาพนี้นะครับก็บ่งบอกถึงว่าการปฏิวัติเนี่ย กับตลาดหุ้นไทยที่เป็นเครื่องมือสังหารในการล่าเม็ดเงินของประชาชนและนักลงทุนทั่วประเทศไทยเนี่ย เอ่อเป็นภาพที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทำลงรุนแรงและขึ้นลงรุนขึ้นลงรุนแรงเลยนะครับ เรื่องของของประเทศไทยเรานะครับ ถ้าพูดกันจริงๆนะครับท่านที่ฉลาดก็อยู่ได้นะครับท่านที่ฉลาดอยู่ได้มีความรู้มากก็อยู่ได้นะครับท่านที่มีพรรคพวกมากก็อยู่ได้ท่านที่มีวิชาที่พิเศษติดตัวอย่างวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนคำนวณเวลาขึ้นและลง ในตลาดหุ้นไทยและหุ้นทุกตัวได้ท่านอยู่ได้อย่างสบายๆครับผม ติดต่อมาได้ครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก ไลน์ ไอ ดี นะครับ สาม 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 Kingdom ครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับท่านสนใจจริงต้องการเรียนจริงผมไปสอนท่านครับผมผมเดินทางไปสอนท่านหรือท่านที่มีเงินทุนไม่มากต้องการเรียนระบบทางไกลก็ศึกษารายละเอียดสอบถามกันมาเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ